สนับสนุนโดย
เครือข่าย สามจี Plus ที่ดีที่สุด True Move Edge
มหาวิทยาลัยสยาม นิสสันจุก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Weekly C ทรี สัปดาห์นี้ซีเพิ่งกลับมาจากสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่าก็มีคำถามกันเข้ามาค่ะว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อแท็บเล็ต พี ซี ในช่วงนี้ เราจะซื้อแท็บเล็ตอะไรที่น่าสนใจช่วยอัปเดตเทรนด์เกี่ยวกับแท็บเล็ตให้หน่อย จัดไปหนึ่งตัวค่ะ กับการรีวิวแท็บเล็ตของกลางปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ในกลางปี สองพันสิบสี่ แบบนี้บอกเลยค่ะ ใครกำลังหาแท็บเล็ตสเปคดีจอชัด วันนี้จัดมาหนึ่งรุ่นให้ได้ชมกันค่ะ หลังส่งมาให้ทีม Weekly C ทรี ได้รีวิว รุ่นนี้ซีคอมเมนต์ว่ามันเป็นแท็บเล็ตจอเจ๋งค่ะ สเปคแท็บเล็ตยอดฮิตตอนนี้ต้อง หนึ่ง จอใหญ่ สิบ นิ้วขึ้นไปค่ะ จิ้มจอง่าย เห็นชัดไม่แพ้ใช้ในโน้ตบุ๊ก จอชัดแจ๋วแบบ สองเค ภาพละเอียดชัดกว่า Full เอช ดี อีกค่ะ จอชนิดนี้ชัดเท่าจอโรงหนังเลยนะคะและมาประเดิมด้วย Galaxy Tab S เป็นรุ่นแรก ทำให้เซ็ตมาตรฐานแท็บเล็ตในตลาดสูงขึ้นไปอีก สำหรับ โอ แอล อี ดี Super AMOLED คือชื่อเทคโนโลยีจอที่นำมาใช้แทนจอ แอล ซี ดี แบบเดิม และเป็นเทคโนโลยีจอล่าสุดในตลาดด้วยค่ะ ทำให้เครื่องบางเบาลง แถมช่วยประหยัดพลังงานขึ้นอีก จุดเด่นหลักๆ อยู่ที่การแสดงผลถูกต้องเป๊ะกว่า แอล ซี ดี ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สีจากจอที่ตาคนมองเห็น คือภาพเนี่ยจะดูสีสดสว่างตัดกันมากกว่าจอทั่วไปร้อยเท่าแม้อยู่กลางแดดยังชัดค่ะ มาชนะกันตรงขนาดจอนี่แหละค่ะ เพราะออกมารุ่นใหม่ก็มีทางเลือกให้อีก สอง ขนาดก็คือ สิบจุดห้า นิ้ว และ แปดจุดสี่ นิ้ว เพื่อตอบโจทย์ได้ทุกวัยในการใช้งาน ตอนนี้ก็จัดไปนะคะกับการรีวิวแท็บเล็ตจอแจ๋วหนึ่งตัวค่ะ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นก็มี character ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ ไทยคมพร้อมถ่ายทอดทีวีดิจิตอลช่อง เอช ดี ผ่านดาวเทียมได้ทั่วประเทศ จันดำรับชมก่อนเดือนกรกฎาคมนี้กสทช.กำหนดวงเงินป้องกันบิลช็อค ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ พร้อมปรับ Google Play ใส่รหัสก่อนซื้อแอปพลิเคชัน Microsoft เตรียมทดสอบ Office เวอร์ชันทดลองบนแท็บเล็ต Android นักวิทยาศาสตร์ค้นพบวิธีทำเส้นเลือดเทียมจากเครื่องพิมพ์สามมิติ ปูทางสู่การสร้างอวัยวะเทียม ติดตามเรื่องของการรีวิวเทคโนโลยีรวมไปถึงข่าวไอทีดีๆจากซีนะคะ ผ่านรายการ Weekly C ทรี เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ และติดตามได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใน ไอ ที Today ทางรายการบ้านพระรามสี่ เอส ดี ยี่สิบแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ